ชุมชนพอเพียงคนบึงเนียมปลูกผักปลอดภัย บึงเนียม เมืองสวนผัก อนุรักษ์หัตถกรรมพื้นบ้าน ต่อต้านยาเสพติด เลี้ยงชีวิตด้วยลำน้ำพอง จากคำขวัญที่กล่าวมานั้น แสดงให้เห็นว่า พื้นที่ตำบลบึงเนียม เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของห่วงโซ่อาหาร ที่เหมาะสมในการเพาะปลูก ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม และรายได้หลักนำเข้าสู่ครอบครัวนั้นมาจากการปลูกผักขาย ตำบลบึงเนียมจึงกลายเป็นแหล่งที่ผลิตผักรายใหญ่รายหนึ่ง ที่ส่งผักออกสู่ตลาดในจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียงมาตลอด พบว่าปัญหาในการปลูกผักของคนบึงเนียม คือการระบาดของแมลงศัตรูพืช ทำให้เกษตรกรใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เพื่อลดความเสียหายของผลผลิต และบางครั้งดูเหมือนว่าเกษตรกรบางส่วน มีความพึงพอใจกับตัวเลขของจำนวนเงิน ที่ได้จากการขายผักมากกว่าผลกระทบที่จะตามมา จนมีคำกล่าวของผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ว่า คนบึงเนียมไม่กินผักบึงเนียม ซึ่งเป็นการสะท้อนปัญหาผู้ผลิตผักที่ชัดเจน
จากคำเว้าดังกล่าวที่ว่าคนบึงเนียมบ่กินผัก อ่าบึงเนียมเนี่ยมันเป็นคำพูดที่อ่าท่านนายอำเภอ อ่าคนก่อนเพิ่นก็เคยมาสัมผัสเบิ่งในเขตพื้นที่ของบึงเนียมนั้นแม่นอยู่ครับแต่ว่า ในช่วงนั้นน่ะคือการเศรษฐกิจ พวกลูกพวกหลานก็ไปโรงเรียนโรงเรียนหลายมันเลยต้องใช้ แบบมันเฮ็ดแบบธุรกิจนะครับในช่วงเมื่อณปัจจุบันนี้ผมบอกลดลงมาหลายเติบแล้วครับเรื่องการใส่สารเคมีข้อมูลตรงนี้นะครับได้นำหันมาใส่พวกชีวภาพนะครับ คำนี้หาว่าคนบึงเนียมไม่กินผักบึงเนียมตรงนี้ก็คงสิหายไปได้นะครับ เพราะลงมาตรวจพื้นที่ได้นะครับ
ผมเป็นผู้หนึ่ง ที่ใส่เคมีมาก่อน ใส่มาหลายปีแล้วครับ เคยใส่มาโดนๆมากก็รู้สึกว่าอาการสิบ่ดี มีอาการแพ้ ผมก็เลยต้องหัน เข้ามาใส่พวก ชีวภาพหรือจุลินทรีย์นี่ละ เขาปราบศัตรูพืชแทนเคมี คือเคมีนี่มัน ทำให้สุขภาพบ่แข็งแรงแล้วก็ อายุสิสั้นเกิน
ในชุมชนบึงเนียมได้มีเกษตรกรกลุ่มหนึ่ง พยายามหาทางออกร่วมกัน โดยการปรับเปลี่ยนหันมาใช้สารชีวภาพ เพื่อลดการใช้สารเคมี ประกอบกับกระแสแนวความคิดเกษตรแบบพอเพียงเข้ามา ทำให้เกษตรกรสนใจที่จะหาทางออกร่วมกัน เช่น มีการผลิตปุ๋ยชีวภาพใช้เอง ใช้สารชีวภาพทำลายศัตรูพืช ใช้พืชที่หาได้ในท้องถิ่น ผสมผสานกับภูมิปัญญาชาวบ้าน ทำลายศัตรูพืช เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง จากการเริ่มต้นของแกนนำเกษตรกรในพื้นที่ได้ร่วมกันพัฒนารวมกลุ่มเกษตรกรที่สนใจผลิตผักปลอดภัย ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อย คน ร่วมในกระบวนการเรียนรู้ สร้างองค์กรความรู้ใหม่ในชุมชน นอกจากนี้ยังเกิดจิตสำนึกรักบ้านเกิดของเกษตรกร ทำให้เกษตรกรมีความเชื่อมั่นในการปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกผักที่ปลอดภัย ซึ่งสมาชิกกลุ่มปลูกผักปลอดภัยบึงเนียม มีแนวคิดที่ร่วมกันว่า ผู้ผลิตปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย เป็นความเข้มแข็งของเกษตรกรในการลดการพึ่งพิงและพึ่งพา พัฒนาสู่การพึ่งตนเอง ในการผลิตห่วงโซ่อาหารปลอดภัยสู่เมืองขอนแก่นให้น่าอยู่ที่สุดในโลก
ครับสืบเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่นได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อยู่เย็นเป็นสุขของจังหวัดขอนแก่นตามแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้กระบวนการแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าสภาพปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องปากท้องและความยากจนส่วนปัญหาด้านสุขภาพนั้นชุมชนมามองเห็นเป็นลำดับท้ายๆดังนั้นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่นได้ปรับกระบวนการทำงานโดยยึดพื้นที่และความต้องการของประชาชนเป็นหลัก จากเวทีการประชุมและหลายครั้งและหลายพื้นที่พบคำกล่าวคำหนึ่งที่ว่าคนบึงเนียมไม่กินผักบึงเนียมซึ่งเป็นการสะท้อนสภาพปัญหาจากพื้นที่เนื่องจากพื้นที่ตำบลบึงเนียมเป็นแหล่งผลิตผักรายใหญ่ที่ส่งพืชผักออกสู่ตลาดเมืองขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงเป็นเวลานานหลายปี จากวันนั้นถึงวันนี้หน่วยงานภาครัฐต่างๆเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเนียมมหาวิทยาลัยขอนแก่นเกษตรอำเภอ สถานีอนามัยตำบลบึงเนียมสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองขอนแก่นได้มองเห็นความสำคัญและสภาพปัญหาได้เข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาการใช้สารเคมีอย่างจริงจังโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการตรวจสอบและดูแลเพื่อลดการใช้สารเคมีในพื้นที่ ปัจจุบันพื้นที่ตำบลบึงเนียมมีการจัดตั้งกลุ่มปลูกผักปลอดภัย ภายใต้แนวคิด ผู้ผลิตปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัย ส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ด้วยโรคที่เกิดจากการใช้สารเคมี เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จนเกิดคำพูดที่ว่าคนบึงเนียมต้องกินผักบึงเนียม นั่นหมายถึงการลดการพึ่งพิงและการพึ่งพา เป็นการพัฒนาสู่การพึ่งตนเอง ในการผลิตห่วงโซ่อาหารที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานอำเภอเมืองขอนแก่นอยู่เย็นเป็นสุข อันจะส่งผลให้จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ที่สุดในโลกต่อไป